ทุกคนมาไม่ทันครับทุกคนเมื่อกี้แม่งเข้ามาแล้วเกมหลุดกูเราปวดหัวเลย โอเคมาทันอยู่รอบนี้ทันอยู่ ก็เป็นระหว่าง JMD ครับผมเจอกับบอร์ดกินไฟนะทุกคนผมจับทันอยู่นะ โอเคครับผมคู่นี้นะผมคู่ชิงชนะเลิศหรือเปล่าไม่รู้ใช่ครับรอบ10รอบ8ทีมครับ ก็บิวบ็อกซิ่งครับยกไปครับที่สวยครับผม line up ตามนี้นะทุกคนนะนี่นะ และตามนี้นะผมอามูมีอยู่นี่นะ เอาแล้วครับจังหวะนี้วิ่งมา แล้วคิวทีนึงแล้วโดนยิงครับหายครับผมอามูครับเรียบร้อยแล้วโดนยกไปครับยิบยับโดนอาหอยแล้วยกไปครับหายเหมือนกันแล้วจังหวะนี้เหมือนจะเป็นบอร์ดกินไปครับผมทำหน้าที่ได้ดีกว่ากันนะครับผมจังหวะนี้ครับยกไปสวยๆงามๆยกสวยๆงามๆจังหวะนี้ชกไปสวยงามๆยังไงครับผมตอนนี้อีซี่บอยยกอยู่ตรงกลางแล้วจังหวะนี้วิ่งมาอย่างนี้ครับ แล้วยกไปเลยครับผมสวยๆหรือเปล่าครับผมแบ็คลิสโดนยกไปหาย แล้วจังหวะนี้ต่างคนต่างยิงครับผมและเจมดีครับคุณป๊อป ตัดสวยๆตัดเอาแล้วผมมันอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วผมจังหวะนี้แล้วโดนคิวไปครับเสียกันอีไปครับผมจอรอวอครับผมตอนนี้เสียกันอีไป แล้ววิ่งมาแล้วไต่ไปทีนึงครับเป็นบ็อกซิ่ง แล้วข้างบนแตกไปแล้วครับผมฝั่งของบอลกินไปได้เปิดเสาเรียบร้อยครับผมโดยจอมแก่นนะครับ แล้วแตกเหมือนกันครับฝั่งบนของบอลกินไปครับผมเปิดโดย SNBS นะ แล้วข้างล่างที่ทุยบอกขอเตะหน่อยแล้วกันแล้วขอเตะหน่อยแล้วกันแล้วโดนยกไหมอามูบอกกูอยากได้มานาตีกูหน่อยกูอยากได้มานาตีกูหน่อยเพื่อนแล้วไปแล้วจังหวะนี้วิ่งไปแล้วครับผมอามูไปยังอาบูวิ่งมาจังหวะนี้ครับหลัดตัด อาบูมาอย่างนี้แล้วโดนเรียบร้อยหายอามูครับ แล้วจังหวะนี้ยับยับ W ไปแล้ว W ต้อง W ครับเพื่อนๆครับ W เคลียร์ไปครับผมหายครับผมแบ็คลิส สวยๆงามๆมาดามแท้แรงตะลึง มาดูฝั่ง JMD ครับผมจังหวะนี้ม.13ยกเคลียร์ให้เพื่อนครับผมสวยๆครับเปล่าครับแล้วข้างบนวิ่งมายิงครับผมเดอะมูนแล้วเดอะมูนยิง2ทีเดอะมูนยิง3ทีครับผมเอาแล้วไม่ครับฉัน แล้วยิง โอ้แล้วยิงหมดแม็กแล้วยิงหมดแม็กแล้วโอ้ยได้ทุบอยู่ครับผมโอ้โหทุบได้อยู่นะสุดถึงกระดิ่งแมวอยู่นะช็อตนี้แต่หายไปครับโหโดนยิงเดอะมูนยิงหายหมดเลยอ่ะ เชี่ยเดอะมูนแรงเกินช็อตนี้นะ โอ้โหบอกกินไปครับผมต้องรับหลังให้ดีหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห แล้วเหมือนหลังครับจะตายอยู่ด้วยครับตรงนี้ เอายังไงครับจังหวะนี้เด็กเดินของครับจรวครับ แล้ว ทิศทุยมาข้างล่างแล้วครับทิศทุยมาแล้วผมจอรวรับล่างให้ครับจังหวะนี้สวยๆครับจอรวบอกมาดิก็มาดิครับ ข้างบนก็หลุดครับข้างบนหลุดแล้วยิงไหมแล้วยิงมา100ครับโอ้โห แล้วยกไปสองสวยๆงามๆมารำแท้แล้วตะลึงแล้วจอรวแล้วจังหวะนี้หลบไปไม่ได้จังหวะนี้ครับแล้วโดนยกครับยกเคลียร์แล้วทิศทุยยิงไม่โดนใครเลยเอาแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผมยังไง ไม่ได้ปรับอะไรเลยดังไปขอโทษขออภัยนะไม่ได้ปรับอะไรเลยทุกคนนะ เอาแล้วครับผมเหมือนจะเป็น JMD ผมได้เปิดก่อนนะ แล้วตรงกลางได้ยิงครับแต่ยิงมันไม่ได้โดนอะไรเลยนะ แล้วเดอะมูนมาอย่างหวะนี้เดอะมูนเด็กเดินของจะเคลียร์ได้ไหมเด็กเดินของมันจะ แพ้ทางครับเด็กเดินของพลาดครับตอนนี้แล้วเด็กเดินของพลาด แล้วข้างล่างจอรววิ่งมาอย่างนี้อ้าวเฮียคนละทีไอ้สัตว์ ข้างล่างครับผมอาหอยครับจะส่งได้ไหมอาหอยจะส่งได้ไหมอาหอยยังไงยกไหมอาหอยยกไม่โดนครับผมจอรวครับผมสเต็ปโหดสัสๆครับแล้วยกครับรอบนี้มันต้องโดนแล้วแหละ แต่ไม่มีโอเวอร์ไม่มีตามนะจังหวะนี้มาดูฝั่งของนี้บ้างครับผมฝั่งของบอดกินไปครับจังหวะนี้ แล้วเหมือน เหลือๆจังหวะนี้เหลือๆนะ เหมือนจะเป็นฝั่งของบอดกินไปครับผมที่เสียเปรียบแต่ก็ตีตื้นขึ้นมานิดนึงแล้ว เย็ดเป็ดยกวืดไป2ทีครับผมหน่อๆเลยเมื่อกี้ยกวืดไปทีนึง โอ้โหน่าเสียดายครับผมแล้วโดน W กลางอากาศเลยครับผมเด็กเดินของครับแล้ว W มา W กลับไม่โกงครับบอล1-3ได้กล่าวเอาไว้ แล้วเตะทีเดียวครับมานาเต็มหลอดครับผมจอมแก่นโอ้โหเกือบเต็มหลอดนะแล้วยกไปสองสวยๆงามๆแล้วตรงกลางโล่งๆอย่างนี้ตรงกลางโล่งๆอย่างนี้แล้วยังไงแล้วโดนยกไหมแล้วยังไงตรงกลางนวลแล้วยกไม่โดนใครดูโดนอยู่ครับผมโดนครับ แล้วข้างล่างมาอย่างนี้เอาเรียบร้อยนะล่างโล่งจัดๆครับเทคทุยเราขอยิงหน่อยแล้วกันเอาหอยยกไม่โดนอีกแล้วครับโอ้โหเสียดายครับเอาหอย โอ้โหเอาหอยเสียดายมากๆครับผมตอนนี้ครับผมเป็นฝั่งของบอดกินไปครับผม ได้บุกสวนบ้างครับจังหวะนี้บอดกินไปได้บุกสวนบ้างครับจังหวะนี้แล้วยิงตรงกลางครับแล้วจอมแก่นขอใส่แล้วขอใส่3ดอกเน้นๆโอ้โหแล้วจอมแก่นบอกขอหน่อยพี่ผมขอ3ดอกเน้นๆอามูครับมาหน้าตำรวจอย่างนี้อา มูยิงเลยครับอามูยิงเลยครับโดนเอาแล้วมาเผาครับอามู โอ้แล้วจะยกโดนไปบ็อกซิ่งเสียได้จัดครับแต่โดนเผาตกนะ ข้างบนมาครับผมแต่เป็นฝั่งของ เย็ดเป็ดครับขโมยทุบมาได้ครับผมตรงนี้เรา2หลอดเท่ากันครับจังหวะนี้คู่สูสีคู่นี้สูสีคู่ขี้ฝุดๆเอาละเอาละ แล้วจังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้วิ่งมา แล้วยังไงได้ยกไหมวิ่งมาครับติดคือ แล้วตรงกลางครับม้วนหน้าทีนึงแล้วม้วนหน้าทีนึงแล้วสวยใจครับแล้วยิงแล้วโอ้แล้วเราเตะขาครับขาหักแล้วยิงครับตรงกลางโอ้โหสวยๆครับผมอีมิยะ อีมิยะแล้วโตเตะครับผมเวลาเต็มหลอดครับอามูมิยัง โอ้โหอามูมิยังครับผมคนนี้ครับรอบหน้ามาเต็มหลอดแน่นอน แล้วข้างล่างมาเหมือนกันครับผม ข้างล่างมาครับผมแซดแล้วไม่มีใครกันอย่างนี้จุดบักหรือเปล่าแล้วบุ๊บ แล้วบุ๊บสามทีเน้นๆแล้วสามทีเน้นๆโอ้โหแล้วจังหวะต่างคนต่างยิง ต่างคนต่างยิงฝั่งนี้ก็ยิงเหมือนกันเอาดิเอาดิแล้วหนึ่งหลอดเท่ากันแล้วยังไงแล้วคิวแม่งเลย แล้วอามูหลอนอามูคิวรัวอามูกูคิวรัวแล้ว W ไม่โดนใครเลยจังหวะนี้อามูแล้วโดนยิงข้างบนได้อย่างไหนไม่รู้ครับจังหวะนี้ยิงเฮ้ย แล้วอามูโดนเบลบ็อกซิ่งยกไปครับหายเลย แล้วฝั่งของ JMD ครับผมจะเหมือน จะพ่ายหรือเปล่าครับแต่ยาสาวเขาเหลือ2อันหรือเปล่าหรืออันเดียวเองนะ เอาแล้วครับ JMD ครับผมแล้วจอมแก่นวิ่งมาอย่างนี้ได้ยิงบุ๊บ ไม่หายครับผมแล้วยิงเคลียร์ให้เพื่อนไหม เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับแล้วข้างล่างมาอย่างนี้ครับอียับยับ อียับยับได้ยิงอียับยับได้ยิง แล้วเข้าไป300,000ครับโอ้โหเหลือ300,000เท่านั้น เอาแล้วครับผมฝั่งบอดกินไป แล้วโดนตกแต่นาทีหนึ่งครับผมแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โห เอาแล้วครับจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับผมบอดกินไปของเรานะครับ แล้วอิมิยะวิ่งมาอย่างนี้ขอหน่อยแล้วกันผมขอยิงหน่อยแล้วกันแล้ววิ่งวิ่งไล่จับกันแล้วเอา วิ่งวิ่งเอาแล้วโล่งโล่งอย่างนี้แล้วอีซี่บอยแล้วคิวแล้วยิงไม่โดนใครไม่โดนโดนคนครับผมแต่ไม่โดนป้อม แล้วจอมไก่ของปิดให้ไม่ปิดครับผมเข้าไป300,000โอ้โห เอาแล้วครับผมมาดูฝั่งนี้มั้งครับ แล้วข้างล่างวิ่งมาอย่างนี้ที่ทุยแล้วโดนโอ้โหมันนาเต็มหลอดเลยที่ทุย แล้วยังไงครับผมจะปิดได้ไหมครับบอดกินไปครับมีใครเข้าได้ไหม ข้างบนนี่มีมานาครับผมต่างคนจังหวะนี้ครับ ผมว่าจะเป็น JMD นะจะปิดฉากนะชุดเดียวหายหรือเปล่าครับ JMD แล้วยกไม่โดนครับผมโอ้โหหลบคิวที่สวยครับผมจังหวะนี้ครับผมบอกเด็กเดินของนะ แล้วเด็กเดินของแล้วจังหวะนี้ได้อีไหมแล้วเดอะมูนโดนยกไปครับผมเด็กเดินของโอ้โหสวยๆเอาแล้วครับผมและเรียบร้อยครับใครปิดไม่รู้ครับแต่แตกไปแล้ว โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผม สุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆโอเคผมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมจบ war แล้วนะทุกคนนะก็จะเป็น ฝั่ง HE ครับผมเจอกับ O One More Time นะผมแล้วก็ Baby WhatsApp เจอกับบอร์ดกินไปนะเหมือนว่าจะเป็นบูฮาร์ดกับด็อกเบนไม่ลงนะวันนี้นะเหมือนจะคนไม่ครบหรือเปล่านะครับผมหรือ ยังไงนะทุกคนนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ